จริงๆนะความตั้งใจของปิงกับจ๋าเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยขอแค่เกษตรกรไทยผลิตของที่ดี คือหนูเชื่อว่าเรื่องราคาเนี่ยปิงกับจ๋ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้วคือวันนี้จ๋ากับปิงโตขึ้นมาหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยจ๋า ถ้าเป็นไปได้นะ เกษตรกรไทยหรือว่าชาวนาหนูเป็นลูกชาวนานะครับหนูบอกมึงต้องทำให้คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยรวยให้ได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เรากำลังจะเดินทางไป ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี คือถ้าหลายๆคนเนี่ยจำได้นะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ หนูเคยทำมะม่วง หนูมีน้องปิงกับน้องจ๋าอยู่ที่ตลาดไทยนะครับ เป็นคนที่ส่งออกมะม่วงเจ้าหลักใหญ่ ๆ ของประเทศไทย แล้วก็ส่งออกต่างประเทศนะครับ ไปต่างประเทศรวมถึงภายในประเทศอย่างร้านดังๆนะฮะเรายังไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เดี๋ยวรอฟังจากเขาว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านดังๆที่อยู่ในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่เกี่ยวกับมะม่วง หรือว่าจะเป็นโรงแรมส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็น้องเนี่ยเขามีแผงอยู่ที่ตลาดไทยนะครับ แล้วก็มีลง นะครับ มีลงคือเหมือนเมื่อรับซื้อทั้ง ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ วันนี้เรามากันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็น้องเนี่ยมาร่วมมือกับเกษตรกรทั้งฝั่งภาคอีสานเพื่อจะให้เกษตรกรชาวไทยเนี่ยนะฮะปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยส่งให้เขาโดยตรง วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสมาชิกในกลุ่มของน้องที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยวันนี้เขาเรียกว่ารวมตัวทางฝั่งจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็พื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียงทั้งน้องปิงและน้องจ๋าเนี่ยก็คือเต็มที่คือวันนี้ที่หนูมาคือหนูก็อยากจะมาดูให้เห็นกับตานะครับเอาจริงๆแล้วหนูก็อยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วหนูเป็นลูกเกษตรกรนะเราเป็นลูกชาวนา แล้วก็รู้สึกว่าการที่จะทำให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยมันลืมตาอ้าปากได้คือเราต้องลงมาพัฒนานะครับลงมาส่งเสริม เราต้องตัดระบบพ่อค้าคนกลางแบบอุบาทอุบาทในสมัยก่อนออกไปเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาดูว่าเฮ้ยปิงบอกว่าพี่มาดูที่อุดรธานีเนี่ยผมมีลงแล้วผมเอาพันธุ์มะม่วงแบบดีๆเลย เอามาที่อุดรธานีแล้วก็เอาต้นดีๆ ลงมาปลูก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 แล้วผมก็รับซื้อเขาในราคาท้องตลาดอะนะครับวันนี้หนูก็จะพาทุกคนมาดูว่าธุรกิจนะครับมะม่วงนะครับที่น้องปิงน้องจ๋าทำอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร หรือถ้าใครสนใจนะครับอยากจะรับไปจำหน่ายหรือจะเป็นทั้งปลีกทั้งส่งได้หมดก็สนใจเดี๋ยวจะ มีช่องทางการติดต่อให้ และเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้บรรยากาศของ เกษตรกรจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับจากอำเภอนู้นอำเภอนี้มารวมตัวกันเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศเป็นยังไงบ้างวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอเป็นตลาดเช้าหาโจ๊กหาอะไรกิน เนี่ย ข้างหลังเราเป็นตลาด
ต้มเส้นอุดรนี่แหละ
ต้มเส้นหนองวัวซออันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย นี่ฮะ
เคยกินไหมพี่ต้มเส้นอ่ะ
เคยกิน วัตถุดิบของเขาจะมีนี่ฮะอันนี้หมูยอใช่ไหม นี่ฮะ ตอนนี้นะครับเรามาถึงเขาเรียกลงนี่ฮะ ข้างหลังหนูเป็นลงใหญ่โตเลยก็เป็น ของน้องนี่แหละน้องปิงน้องจ๋า เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้า นะครับเดี๋ยววันนี้เขาจะมีเกษตรกรนะครับภาคอีสานเหนือ อีสานตอนบนอะไรก็ไม่รู้ นะฮะเขาจะมารวมตัวกันเดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศแต่ตอนนี้หนูขอแวบไปนอนสักแป๊บนึงก่อน <laughs>
สวัสดีครับผมนายเทพพรหิรัญรัตน์ครับ อุปนายกสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
มาร่วมงานนี้รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่โรงมะม่วงคุณจ๋า มองเห็นคุณภาพของชาวสวนแล้วก็ให้โอกาสชาวสวนเมื่อขายสินค้าแล้วก็ขายมะม่วงเสร็จแล้วยังคืนกำไรให้กับชาวสวนเป็นกำลังใจให้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีนักวิชาการมาให้ความรู้กับชาวสวนเพื่อจะได้ต่อยอดเป็นโอกาสต่อไป
วันนี้ที่มาเป็นวิทยา
ก็มาเป็นวิทยากรก็เรื่องของมะม่วงก็เป็นคนดูแลชาวสวนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเครือข่ายเดียวกัน
เห็นพี่บอก ที่ได้รับรางวัล GAP
ครับผมได้รับรางวัล GAP ดีเด่นระดับประเทศปี 56 รางวัลนี้คือเป็นเกษตรกร เขาเรียกว่าเกษตรดีที่เหมาะสมครับเพราะว่าเกษตรกรทุกคนเราต้องมี GAP เมื่อมีมะม่วงส่งออก เพราะว่าทำให้มียกระดับขึ้นจากมะม่วงธรรมดาเราสามารถส่งออกได้ถ้าเรามี GAP นะครับจากเชิญชวนพี่น้องชาวสวนนะครับทุกคนทุกท่านผลิตมะม่วงให้มีคุณภาพที่ดีให้เป็นเพชรเม็ดหนึ่งนะครับให้เขารู้จักเราแล้วก็เราก็มาขายที่โรงมะม่วงคุณจ๋าก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับแล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างยาวนาน
สวัสดีค่ะจ๋านะคะ ก็จ๋านะคะก็ทำมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงคุณจ๋าในแบรนด์มะม่วงคุณจ๋านะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาชาวสวนในละแวกภาคอีสานหรือว่า ใกล้เคียงค่ะกำลังพัฒนาให้มะม่วงน้ำดอกไม้มีคุณภาพ เพื่อการส่งออกแล้วก็จำหน่ายค่ะ วันนี้ก็มาจัดงาน ขอบคุณคนสวนนะคะ ก็ชาวเกษตรกรหรือสวนมะม่วงที่ นำผลผลิตมาจำหน่ายให้กับทางเรา แล้วก็เป็นมีมอบของรางวัลให้กับสวนเกษตรกรที่ทำผลผลิตที่สวยงามค่ะ ก็มีวิทยากรมาให้ความรู้กับชาวสวนมะม่วงด้วยค่ะ ให้ความรู้ เพื่อนำไปพัฒนาทำให้มะม่วงมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น ฝากถึงชาวสวนมะม่วง
ชาวสวนมะม่วง
ทุกท่านนะคะว่า มะม่วงมีคุณภาพก็จะมีราคาที่ดีตามมา เราก็ต้องใส่ใจตั้งแต่ในการปลูกการดูแลเพื่อผลผลิตที่ดี และสิ่งดีๆ อย่างเช่นราคาก็จะตามมาจริงๆค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณชาวสวนมะม่วงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือทำสวนทำให้มีมะม่วงสวยๆงามๆให้เราได้จัดจำหน่ายกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้ว งานอย่างนี้ปีหน้าจัดอีกไหมครับ
ปีหน้าจะจัดที่ให้ดีมากกว่านี้ หรือพัฒนาไปให้ดียิ่งกว่านี้อีกค่ะ ของรางวัลก็จะมากกว่านี้ เพื่อตอบแทนคนสวนทุกๆคนเลยค่ะ ก็ฝากช่องทางติดตามร้านมะม่วงคุณจ๋าด้วยนะคะ ทาง Facebook เพจร้านมะม่วงคุณจ๋ากับ IG Mango คุณจ๋าค่ะ
จริงๆนะความตั้งใจของปิงกับจ๋าเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยขอแค่เกษตรกรไทยผลิตของที่ดี คือหนูเชื่อว่าเรื่องราคาเนี่ยปิงกับจ๋ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
60ออกมาเลย
ไป เอา60มาเนี่ย
ครับ แม่นแล้ว <laughs> มาแต่เช้าเนาะครับ
โอ้มาไกลด้วยโอ้สาธุ
มาไกลครับ ครับครับ
นี่ฮะ นี่ฮะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปไป
พูดจริงแจกจริงครับนี่แหละครับพี่น้องครับความจริงใจจากลงมองคุณจ๋าครับ
โอ้คนมาไกลได้ของแพงเลย
ก็บรรยากาศที่เห็นไปนะครับ ก็ตอนนี้หลงเหลงแล้วคนกลับกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหนูต้องเปลี่ยนเสื้อซะหน่อยเพราะว่าเหงื่อ ทั้งวันนะครับ ต้องบอกกันว่าบรรยากาศร้อนแต่พออยู่ภายใต้หลังคาเนี่ยก็เย็นพอสมควรแต่ก็ต้องเปลี่ยนเสื้ออันนี้ได้ความอนุเคราะห์จากเพจอะไรนะฮะ
อาร์ตทาวครับ
อาร์ตทาวนะฮะใครสนใจเสื้อฟุตบอลนะก็ไปเพจนี้ได้อาร์ตทาววันนี้สปอนเซอร์เยอะแยะไปหมดนะครับผมโดยเฉพาะ อยากจะฝากกันนิดนึงนะครับ ธุรกิจนะฮะมะม่วงคุณจ๋าเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรมีอยู่ว่า
092 584 3633
หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขึ้นค้างให้เลย ใครสนใจนะครับ ขึ้นให้เต็มจอเพื่ออะไร จะขึ้นให้เต็มจอ คือใครสนใจนะครับมีทั้งปลีก
ใช่
มีทั้งส่ง อยากจะไปทำเป็นแบรนด์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
อยากจะมีร้านคงร้านค้า
มาคุยกัน
ส่งออกไปประเทศไหนมาคุยกัน อันนี้คือเป็นลงที่มีทั่วประเทศต้องบอกว่ามะม่วงคุณจ๋านี่คือคัดคุณภาพ โดยเฉพาะมะม่วงนอกฤดูเนี่ยคือเราก็จะใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะว่านอกฤดูเนี่ยมันจะทำยาก แต่ที่เนี้ยอย่างที่บอกว่าวันเนี้ยเราได้เห็นเกษตรกรแล้วเราได้เห็นภาพว่าเกษตรกรแต่ละคนที่เขาทำมะม่วงนอกฤดูเนี่ย
อบอุ่นไหม อบอุ่นไหมพี่
เยอะ100 กว่าคนแล้วยอมรับอันนี้ครั้งแรกนะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไปถึงเกษตรกรนะครับผมถ้าคำว่ามะม่วงคุณจ๋านะครับคำนี้มีแต่คุณภาพ วันนี้ขอบคุณน้องปิงน้องจ๋าด้วยนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณครับ
ใครสนใจก็เบอร์โทรนะฮะหรือไม่ก็ไป โทรไปถามก็ได้อยู่ตลาดไทยก็มี
ใช่
นะครับ ไปเจอกันได้อ่ะวันนี้ไปแล้วโอ้โหวันนี้ขอบคุณมาก เพื่อนรุ่นน้องกิตติมศักดิ์มานี่ดิอันนี้โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะนี่เป็นคนที่เป็นคนติดเป้งให้ ติดต่อให้นะครับผมนะฮะก็คือ ปิงกระจ๋าเนี่ยปกติมีเบอร์หนูอยู่แล้วแต่เปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ไม่ได้ก็เลยได้อันนี้ไม่จำเพจเลยนะฮะ
สไตล์
สไตล์เราไอ้สัตว์เพจตัวยังลืมไม่ต้องไปตามสไตล์เราไปแยกย้าย